สวัสดีครับวิดีโอนี้ก็จะเป็นวิดีโอแนะนำเพิ่มเติมจากคลิปที่ผมเล่นคอร์ดเพลงเจ็บจนพอเอาไว้นะครับซึ่งเพลงนี้ก็จะมีวิธีการตีคอร์ดที่ไม่ยากแล้วก็ในเพลงจะไม่มีคอร์ดทาบเลยนะครับ แล้วก็เพลงนี้นะครับจะอยู่ในคีย์ C sharp นะครับซึ่งผมจะเอาคาโป้มาคาดไว้ที่ช่องที่ 1 แต่ว่าเดี๋ยววิดีโอนี้ผมจะเอาออกก่อนละกันเผื่อว่าบางคนที่ไม่มีคาโป้จะได้ฝึกตามได้นะครับ เดี๋ยวยกตัวอย่างจากในท่อนแรกเลยละกัน 3 4 ทีนี้เดี๋ยวมาดูการตีคอร์ดแบบช้าๆนะครับก็จะใช้วิธีการดีดลงอย่างเดียวครับจะเป็นแบบนี้นะครับในส่วนแรกจะเป็นลง จะมีการดีดลงอย่างเดียวแล้วก็ลองสังเกตดูนะครับจะมีหนักเบาด้วย แบบนี้นะครับ ต่อมา แล้วก็ก่อนจะเปลี่ยนคอร์ดก็ดีดลงอีกทีหนึงก่อน เดี๋ยวดูใหม่นะครับ ก็จะเป็นดีดลงอย่างเดียวนะครับแล้วก็จะมีการเล่นแบบ หนักเบาไปด้วย คราวนี้เดี๋ยวมาลองเล่นพร้อมกันแบบช้าๆนะครับสักรอบหนึ่ง 3 4 วิธีการตีคอร์ดนะครับก็จะมีประมาณนี้ ถ้ายังไงก็เดี๋ยวลองดูตามอีกคลิปหนึ่งที่ผมเล่นไว้แบบเต็มเพลงดูด้วยนะครับ